สำหรับราศีเมษในเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็ Happy Birthday ก่อนเลยนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของคุณนะคะยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆก่อนที่จะเริ่มฟังว่าเดือนนี้เดือนเกิดของคุณจะเป็นยังไง เดือนที่แล้วซูซ่ามากใครซูซ่าบ้าง
เดือนที่แล้วซูซ่าใช่ไหม เดือนนี้เป็นยังไงเนาะ
เป็นไงคะ
อุบไว้ที่หลังดีกว่าไหมความรักเนี่ย
อุ๊ยแสดงว่าดีตื่นเต้นอ่ะงั้นก็ได้งั้นเอาการงานก่อน
<laughs> การงานนะคะการงานเดือนนี้จะได้เดินทางเกี่ยวกับงานนะคะมีการเดินทางมีการติดต่อมีการประสานงานกับคนแดนไกลคนที่ต่างถิ่นต่างแดนส่วนเรื่องการเงินจะได้เงินแบบฟลุก
ซื้อหวยเหรอคะ
ไม่รู้ว่าฟลุกอะไรบ้างแต่จะได้เงินแบบฟลุกอาจจะลอตเตอรี่หรือว่าเงินจากงานหรือได้งานใหม่อะไรก็แล้วแต่แต่เป็นเงินฟลุก
ลอตเตอรี่ ได้เงินแบบไหนอะเราก็ดีใจนะแต่ได้เงินแบบฟลุกๆเนี่ยดีใจยิ่งกว่า
เนาะจะมากจะน้อยก็ดีใจอะเงินฟลุกเนี่ย
ใช่ เวลาเงินฟลุกเนี่ยแบบ
ถูกลอตเตอรี่ 2,000 ดีใจ
ดีใจดีใจมากเลยแต่ซื้อไปเท่าไหร่
ดีใจ เออ
7,000 เลย <laughs> โหดมากอาจารย์ขอกลับไปเรื่องงานนิดนึงเมื่อกี้นี้คือมีเกณฑ์ได้เดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยอันนี้คือเป็นโปรเจกต์ใหม่ไหมคะหรือว่าแบบเป็นอะไรที่เรากำลัง
ถูกลอตเตอรี่ 2,000 ดีใจ ดีใจ
อาจจะอยากค้นหาอยู่หรือว่า
ไม่ได้เห็นว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์เก่าแต่เห็นภาพว่า เป็นงานที่จะต้องติดต่อประสานงานกับต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นงานที่ดีลไว้แล้วก็เป็นไปได้ค่ะแต่ถ้าเป็นงานใหม่ก็อาจจะเป็นงานที่คนที่เคยคุยแล้วแล้วก็ให้งานใหม่ๆเพิ่มเติมมาก็ได้
การงานแล้วการเงินแล้วต่อไปเป็นเรื่องสุขภาพค่ะ
สุขภาพจะรู้สึกว่าเป็นไข้เพราะเห็นภาพว่าจะมีความร้อนๆหนาวๆอยู่
อันนี้ไม่ได้ร้อนหนาวเพราะแบบโดนแฟนจับได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ได้ร้อนหนาวแบบกลัวผวาแบบนั้นไม่ใช่แต่ร้อนหนาวแบบร้อนในตัวจริงๆอะค่ะร้อนๆหนาวๆดูเหมือนกับจะมีอาการเป็นไข้เป็นอะไรแบบนี้
อ๋อ อืม
เป็นไข้เป็นหวัดเป็นอะไรที่เกี่ยวกับอุณหภูมิในร่างกายเกี่ยวกับความร้อนๆหนาวๆผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีการเดินทางจะไปที่ไหนอะไรยังไงตอนนี้อากาศอะไรก็แย่ที่เหนือที่อะไรก็อากาศร้อนมากกลางวันกลางคืนเย็นมากเพราะฉะนั้นแบบเวลาเดินทางไปไหนรู้แบบนี้แล้วก็
อืม อืม
plan
ค่ะ
เสื้อผ้า plan อะไรไปยารักษาโรคอะไรไปนะคะเพราะว่า
อืม
80% ของคนราศีเมษเกิดแน่นอน
อืมเป็นไข้หรือเป็นหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่
เป็นไข้ ใช่
นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องสุขภาพ เรื่องความรักได้ยัง
เรื่องความรัก แต่
มันดีแน่เลยอ่ะยิ้มอย่างเงี้ย
<laughs> ก็คือว่าเดือนที่แล้วไงนะกระชุ่มกระชวยเนาะเดือนนี้เขาบอกว่าจะได้มีการสานต่อมีการเดินทางกับคนรักหรือบางคนจะมีการเปิดตัว Grand Opening
อืมโดีใจด้วยเลยอะค่ะ
อิจฉาอีกแล้วไหม
อิจฉาทุกราศีนะ <laughs> อิจฉาทุกราศีเลย
ขี้อิจฉานะเราอ่ะอิจฉาทุกราศีเลยอ่ะ <laughs> สรุปราศีเมษยังเป็นเดือนดีๆอะไรดีๆเกือบทุกอย่าง
คนโสดล่ะคะคนโสดต้องมีคู่แน่เลยเดือนนี้
คนโสดเห็นว่าจะมีคู่ไหม
นานจัง
คนโสดเห็นภาพว่าจะไปปิ๊งคนมีเจ้าของ
เอาแล้วเราจะได้เขาไหมอ่ะ
แต่อาจ
คือชอบอะชอบได้แต่เราจะได้เขาไหมคือ
<laughs> อันนี้ไม่ได้เห็นต่อยังไม่เห็นตอนจบ
ไม่แต่ หนูแค่ถามในเชิงที่ถ้าหนูเป็นคนราศีนี้อ่ะคนทางบ้านที่เป็นราศีนี้เป็นผู้หญิงบางทีถ้าเราไปแอบชอบเขาหรือเขาอาจจะรู้ตัวแล้วว่าเราชอบเขาเราก็ไม่อยากจะเป็นช้อยส์ของใครไปตลอดใช่ไหมอาจารย์
แล้วก็แอบคิดในใจเขาจะชอบเราบ้างไหมอะไรเงี้ย
เอ อ
อันนี้ไม่รู้
โห ตอบแบบว่าให้เราชอบเขาต่อไปเรื่อย
ก็เราไม่อยากหลอกให้ความหวังเราไม่เห็นเราก็ต้องตอบไม่เห็นถูกไหม
ๆโอเคค่ะ
ก็คือเอาเป็นว่ามันยังคงยังไม่ใช่ของเราอะ
คือหมายความว่ายังไม่เห็นและยังไม่รู้ว่า เขาจะเป็นยังไงในอนาคตแต่สำหรับเดือนนี้ถ้าคุณยังแข่งขันอยู่เหมือนเริ่มต้นจากเดือนที่แล้ว
ยังไม่ได้ลงเอย
ก็ยังไม่ได้ลงเอย
ใช่
ถ้าเกิดว่าคุณชอบเขา เขาจะมีท่าทีชอบเราบ้างไหมถ้าเขาเป็นคนเจ้าชู้เขาก็คงทำแหละให้ความหวังเราไปเรื่อยๆ
แต่การชอบมันมีทั้งชอบแบบแสดงออกและไม่แสดงออกนะ
ใช่ไงแต่ถ้าเป็นคริสแล้วคริสอยู่ราศีนี้นะคริสจะทำตัวเฉยๆบ้าง
อืม
แบบถ้าเขารู้แล้วว่าแบบเราแอบชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขายังไม่มี reaction เพิ่มเติมอ่ะเขาจะปล่อยให้เราลากยาวอย่างนี้จนไม่มีจุดสิ้นสุดไม่ได้คริสก็จะอยู่เฉยๆแล้วสุดท้ายคือถ้าเกิดว่าไม่ก็คือไม่
อินมากนะ
อินมากเรื่องความรักอะทุกคนก็อินถามให้เขาเนี่ยหนูไม่ได้เกิดราศีนี้สักหน่อย
<chuckles> <chuckles>
ราศีพฤษภในเดือนเมษายนนี้นะคะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายจากอาจารย์นะคะเดือนที่แล้วเนี่ยมีหลายท่าน กุ้มใจเพราะว่าต้องถูกเลือกหรือไม่ก็ต้องไปเลือก คือมีเกณฑ์โดนบังคับว่าจะต้องเลือกและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่รู้ว่าตัดสินใจไปแล้วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายเดือนนี้ค่ะ
เดือนนี้นะคะ
การงานก่อน
มี อาการงานก่อนโอ้ยคันปากความรักเรา
<laughs> ความรักไว้ก่อนสิ
<laughs> ยังนิ่งๆทรงตัวปกติไม่ได้มีอะไรหวือหวาหรือแย่นะคะสำหรับการงาน
ค่ะ ไม่มีอุปสรรคอะไรใดๆไม่ได้มีแบบอะไรที่มาทำให้เราปวดหัวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ไม่มีค่ะถือว่ายังอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดีตามปกตินิ่งๆ
อืม
ส่วนเรื่องการเงินมี plan ที่จะต้องใช้เงินก้อนสำหรับบางสิ่งบางอย่างเดือนนี้จะต้อง plan เรื่องเงินเยอะมาก อาจจะไม่ต้องจ่ายเดือนนี้นะคะแต่จะต้อง plan จะต้องแบบ
แต่ว่า plan
รู้ว่าจะต้องมีการจ่ายหนี้นั่นโน่นนู่นแล้วก็มีการ plan เกิดขึ้น
อาจจะต้องแบบทำบุญขึ้นบ้านใหม่หรือใครที่เคยปลูกบ้านไว้ต้องซื้ออะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ
ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อรถซื้ออะไรก็ได้นึกออกไหมคะซื้อที่ดินซื้ออะไรก็ได้แต่แบบ
อืม
plan ว่าต้องจ่ายเงินก้อนแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้คือเรื่องของการเงินแต่ว่าแล้วเงินเข้าอะคะ
เงินเข้าไม่ได้มีอะไรมากมายนิ่งๆไม่หวือหวาอะไรก็คงเหมือนกับการงาน
อืมอะค่ะสุขภาพค่ะ
สุขภาพที่เห็นก็คือว่าการงานนิ่งก็จริงแต่เห็นภาพว่าคุณจะเหนื่อยเพราะความยุ่งมากของคุณมีภาวะค่อนข้างเครียดกดดันแล้วก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยผิดปกติ เพราะคุณอาจจะมีภาระอะไรบางอย่างที่จะต้องทำที่จะต้องคิดในเดือนนี้ แต่ไม่ใช่การงานวุ่นวายนิดนึง
แต่ไม่ได้เป็นเรื่องซีเรียสอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบสูญเสียหรือเรื่องเสียใจไม่ใช่เป็นเรื่องยุ่งวุ่นวายเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม จัดสรรจัดแจง
ใช่
เหนื่อยจัดแจง
ใช่ค่ะ
อืมโอเคค่ะแต่ว่าก็หมุนเงินทันไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าเราก็คิดไว้อยู่แล้ว
ทันค่ะทัน ทัน
คันปากเรื่องความรัก
ความรักมีเกณฑ์ที่คนบางคนจะโดนขอมั่นขอแต่งงาน
ดีใจแทนที่เดือนที่แล้วเราบอกไปว่าถ้าคุณมีแฟนอยู่สองคนมีโลกสองใบ <laughs> คุณก็ต้องเลือกพอคุณเลือกแล้วเนี่ยใบใดใบหนึ่งพอคุณเลือกแล้วก็อาจจะแบบอุ๊ยมีการโดนขอมั่นขอแต่งงาน
<chuckles> ใบใดใบหนึ่ง ขอมั่นขอแต่งงานหรือไปเปิดตัวแนะนำกับพ่อแม่หรือพาเข้าบ้านเข้าอะไรอย่างเงี้ยคือมีความชัดเจนแบบที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเออคุณเลือกคนนี้นะตกลงฉัน
ฉันรู้แล้วฉันคิดออกแล้วฉันปิ๊งแล้ว ที่คุณปวดหัวเรื่องการจัดแจงและระบบการเงินของคุณคือคุณเตรียมงานแต่งงานนั่นเองใช่ไหมคะอาจารย์
อาจจะเป็นไปได้
เนี่ย
สำหรับบางคนแต่บางคนก็ไม่ได้ว่าจะต้องแต่งทุกคู่บางคู่ก็อาจจะแบบ ตัดสินใจเลือกคนนี้
อืมชัดเจนขึ้น
เคลียร์ปัญหาวุ่นวายอาจจะต้องเคลียร์กับคนเก่าๆหรือว่าจัดแจงอะไรเพื่อที่แบบว่าอะย้ายคอนโดมาอยู่ด้วยกันไปตกแต่งคอนโดใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือมันได้หมด
น่ารักจังเลยอ่ะ
แต่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นเสียเงิน plan เกี่ยวกับเรื่องสถานที่ที่ว่าคืออะไม่ใช่เรื่องซื้อบ้านซื้อคอนโดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
เป็นการเสียเงิน plan ในเรื่องของความรักเกณฑ์ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะอยากรู้ไงอยากรู้ว่าแบบ
ก็เห็นว่า plan ที่จะต้องเสียเงินก้อนนี่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องความรัก เด่นชัดมากกว่าเรื่องอื่นค่ะ
ดีใจด้วยมากๆเลยอ่ะ
อาจจะความรักคนในครอบครัวได้หรือความรักที่เป็นคู่ได้
อืมอ่ะคนโสดนะคะคนโสด
คนโสดนะคะก็เห็นภาพว่าถ้าใครที่เป็นคนโสดและมีดวงชะตาที่จะมีคู่ในปีนี้เดือนนี้จะเป็นเดือนเริ่มต้นของการเจอคู่ บางคนไม่ได้จะเจอคู่ปีนี้มีดวงเจอคู่ปีหน้าก็อาจจะไม่ใช่แต่ถ้าใครที่ดวงชะตาจะต้องเจอคู่ปีนี้เดือนนี้เป็นเดือนเริ่มต้นที่ว่าอาจจะไม่ใช่เริ่มต้นจีบแต่เป็นเริ่มต้นรู้จักเริ่มต้นสานสัมพันธ์เริ่มต้นก่ออะไรอย่างเงี้ย
ตัวละครมาแล้วตัวละครใหม่มาแล้วสำหรับคนโสดดีใจด้วยค่ะเย้
อันนี้ก็ถ้าคนโสดจริงๆก็ต้องนั่งภาวนากันว่าขอให้ปีนี้เป็นปีของการเจอคู่ของฉัน
อ้าวแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่านี่เป็นปีของหนูหรือเปล่า
อันนี้มันรายละเอียดของแต่ละคนต่างหาก
อ๋อขึ้นอยู่กับปีเกิดของเราด้วยแล้วก็บุญและกรรมขอ่งเราด้วยราศีนี้สำหรับคนโสดใน100คนจะมีสักกี่คนที่น่าจะมีดวงในการเป็นการเปิดประตูเจอคู่ของเราในเดือนนี้
ใช เออมันก็มีหลายช่วงอายุเนาะเดี๋ยวนะ คนอายุ23คนอายุ27คนอายุ36คนอายุ49ที่เห็นเด่นชัด
ว่าจะเจอคู่ของเราตัวละครใหม่เปิดจ้า ดีใจจังเลยอ่ะ <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะเป็นยังไงมาเล่าให้ฟังด้วยนะ ราศีเมถุนค่ะสำหรับเดือนเมษายนนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
เดือนนี้เมถุนจะมีไม่ค่อยโอเคเรื่องงาน
ทำไมอ่ะ
เหมือนภาพว่าแบบงานที่จะได้อยู่ดีๆไม่ได้งานที่จะได้อยู่ดีๆเลื่อน
อืม
มันทำให้รู้สึกเรื่องงานจะมีอุปสรรคติดๆขัดๆเป็นพิเศษนัดตอนนี้เลื่อนเป็นตอนนู้นอะไรเงี้ยมันจะตะกุกตะกักมากสำหรับเรื่องงานในเดือนนี้
อืม แต่สุดท้ายแล้วเราจะได้ไหมอาจารย์
คือบางเรื่องมันไม่ได้ cancel แต่มันเป็นเลื่อนแบบโอ๊ยเอาเปลี่ยนวันอะเปลี่ยนนู่นอะเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนัดเจอนัด meeting ก็เปลี่ยน
อืม
นัดที่จะทำงานกันวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาหรืออุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องงานทำให้เราเห็นได้ชัดเลยว่าเอ้ยทำไมวุ่นวายจังเดือนนี้ส่วนเรื่องการเงิน
อืม ไม่เดี๋ยวก่อนเรื่องการงานก่อน
<laughs>
<laughs> คือสมมุติว่าแล้วอะอย่างคริสอย่างเงี้ยค่ะเป็นงานที่สมมุติติดต่อมาแล้วเหมือนแบบอาจจะได้แล้วจะ confirm แล้วอยู่ดีๆ cancel อย่างเงี้ย
มี
คืออย่างอาจารย์บอกว่าเป็นอุปสรรคอันนั้นคือเลื่อนอาจจะเลื่อนวันถ่ายนู่นนี่นั่นแต่ของคริสคือ
มีแบบนั้น
cancel ก็มี
มีแต่ว่าถ้าสมมุติว่า 100% ก็เปรียบเทียบว่าจะมีอยู่ 40%
แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปถามเรื่องการเงินค่ะ cancel ก็ไม่เป็นไรงานที่เราได้เนี่ยมันจะได้เงินเยอะกว่าบ้างไหม
จะได้เงินเก่าๆเงิน
ที่ทำมาแล้ว
เงินเก่าๆเช่นเงินที่เคยเล่นหุ้นไว้เงินที่เคยแบบลงทุนอะไรทิ้งไว้
ค่ะ
หรือเงินที่แบบว่าโอ๊ยขายสมบัติเก่า ที่ทางห้องเฮิ่งอะไรคืออะไรที่เกี่ยวกับเงินเก่า
ขายที่ดินได้ไหม
ๆอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะได้คือเป็นเงินที่เกี่ยวกับเก่าๆมีเกณฑ์จะได้อะไรอย่างงี้ที่ไม่ใช่เงินปกติที่เราได้อยู่
อืม ไม่ใช่โปรเจกต์ใหม่ที่จะเข้ามาแต่ว่าเป็นเงินที่เราเคยไปลงทุนไว้แล้วหรือว่าเงินที่เหมือนแบบบางคนเอาของเข้าไปขายในห้างสรรพสินค้าแล้วเขาเครดิต3เดือนอะไรอย่างเงี้ยก็คือเงินพวกนั้น
หรือว่าบางคนพ่อแม่ขายที่ได้มรดกที่ดินเก่าๆหรือที่ดินของเขาพ่อแม่ขายที่ได้แล้วแบ่งเงินให้เราอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ได้
อันนี้ก็เรียกว่าอันนี้ก็เรียกว่าเป็น มีเกณฑ์ได้เงินฟลุกๆเหมือนกันบ้างไหมอาจารย์
คือใช่มันก็เกณฑ์ฟลุกๆแต่มันเป็นเกณฑ์ที่แบบว่ามันเกิดมาจากสมบัติเกิดจากสิ่งที่เรามีแล้วมันไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เป็นแบบสิ่งที่แบบเซอร์ไพร
ส้มหล่นไม่ใช่
ส์มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะได้เงินก็ยังดีแล้วอย่างนี้คือ เรื่องค่าใช้จ่ายอะคะเงินออก
เงินออกก็เห็นภาพว่ายังปกติยังเสถียรอยู่แต่ในขณะที่การงานมันจะมี2แบบค่ะการงาน แบบหนึ่งก็จะแบบที่บอกก่อนหน้านี้แต่อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบ งานบางงานที่เราคิดว่าไม่ได้แน่แล้วหรือเขาไม่เอาเราหรือไม่ได้แน่แล้วหรือว่าแบบโอ้โฮไม่จบแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เกิดได้ขึ้นมา
อ่ะอย่างนี้ก็เรียกว่าฟลุกสิอาจารย์
มันฟลุกไหมมันก็ คล้ายๆฟลุกแต่ท่านไม่ได้พูดคำว่าฟลุกไงคะท่านก็บอกว่าไอ้สิ่งที่คิดว่าไม่ได้แล้วกลับมาได้
อืมแต่อันนี้คือเป็นเรื่องของงาน
เป็นเรื่องของงาน
แต่เรื่องการเงินก็เสถียร
เสถียร
ช้อปปิ้งหนักเท่าเดิม
ไม่มีอะไร นิ่งๆรายจ่ายยังจ่ายเยอะนิ่งๆอะไร
<laughs> ช้อปปิ้งหนักเท่าเดิม เยอะนิ่งๆเหมือนเดิม
<laughs> พูดเล่นก็คือแบบว่าก็ยังเป็นอะไรที่เป็นปกติไม่ได้เป็นอาการที่แบบต้องเสียเงินก้อนใหญ่ลงทุนซื้อนู่นซื้อนี่ขยับขยายใหญ่โตไม่มีขนาดนั้น
<laughs> ไม่มี อืม อันนี้ก็เป็นเรื่องการงานการเงินแล้วสุขภาพค่ะ
สุขภาพ เห็นภาพว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับช่องท้อง เช่นถ้าผู้หญิงเวลามีประจำเดือนมีเมนก็รู้สึกว่าทำไมปวดท้องผิดปกติหรือไม่ก็เฮ้ยทำไมเดือนนี้ประจำเดือนมาไม่ปกติทำไมยังไม่มาทำไมเลื่อนทำไมผิด
อืม
ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวอะไรที่เกี่ยวกับช่องท้องเกี่ยวกับภายในอะไรอย่างเงี้ย
ช่องท้องอันนั้นคือส่วนล่างแล้วช่องท้องแบบกระเพาะอาหารอย่างนี้รวมด้วยไหมคะ
รวมด้วยค่ะระบบทางเดินอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็เกี่ยวได้หรือกรดในกระเพาะอาหารพวกแบบอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวหมดท้องเสียท้องอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวหมดให้ระวัง
อืม อันอื่นก็คือเราระวังไม่ได้แต่ระวังได้ก็คือกินอาหารให้ตรงเวลาอันนี้ระวังเรื่องกระเพาะค่ะแต่เรื่องประจำเดือนนี่คือ ทำอะไรไม่ได้เนาะ
เนาะ out of control
ทำอะไรไม่ได้จริงๆบางคนปวดหนักมากนะอาจารย์แบบเพื่อนคริสนี่เดินไม่ได้เลยนะ
บางคนประจำเดือนมาวันแรกนี่ต้องนอนเลยอะ
ต้องนอนต้องอยู่บ้านเลยสงสารมากอะจริงๆเพราะฉะนั้นก็อันนี้คือเดือนนี้อาจจะหนักนิดนึงนะคะยังไงก็ระวังหน่อยละกัน เรื่องความรักล่ะคะ <laughs> เรื่องความรักล่ะคะ
<laughs> ข้ามไหมข้ามไหม ข้ามไหม เออ 50-50
ค่ะ โอ๊ยตื่นเต้นมากเลย เงียบบ่อยบ่อย
<laughs>
อาจารย์รีบหน่อยได้ไหมคะอาจารย์ถอนหายใจ3 ครั้งแล้วค่ะ
<laughs> ก็คือ เห็นภาพว่า 50 50 50 ก็คือมี 30 วัน 15 วันดีกันหวานชื่นใน 15 วันที่แย่ก็คือเป็นวันราบเรียบหรือไม่ก็วันงองแงงอะค่ะ
คือ50 50นี่หมายความว่าดี50งงอีก50%
ไม่นิ่งก็งองแงง
ไม่นิ่งก็งองแงเดินทางค่ะ
งองแงงงงวย <chuckles>
ไปให้ไกลอะค่ะใน อ่ะ30วันเราต้องเดินทาง15วันอุ๊ยเดือนนี้เมษายนเราเดินทางกับครอบครัวโอเครอดแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากตัวเราเองเพราะเราขี้หงุดหงิดเราอารมณ์เสียหรือเราไปหาเรื่องเขาหรือมันเป็นปัญหาว่า ทำไมไม่เข้าใจกับแฟนเราคือปัญหามาจากแฟนหรือมาจากเราหรือมาจากคนอื่นไปเลยคะ
ไม่ มันไม่ได้ขึ้นว่ามาจากใครแต่มันขึ้นว่าดวงเราจะต้องเจอเพราะฉะนั้นอาจจะเกิดจากใครก็ได้ เกิดจากเราเกิดจากเขานึกออกไหมคะ
อืมอืม
บางทีเราอย่านึกในมุมว่าเฮ้ยเกิดจากเขาอีกแล้วโอเคเขาอาจจะเป็นคนที่หงุดหงิดใส่เราแต่บางทีเราก็อาจจะเป็นคนเปิดประเด็นที่ทำอะไรให้เขาหงุดหงิด
อืมอืม
นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นคือดวงมันต้องเจอไม่ว่าจะเกิดจากเราจากเขาแต่ดวงมันต้องเจอ
อ่ะแล้วมีวิธีแก้ไหมคะ
ไม่เห็นนะคะว่าวิธีแก้ยังไงแต่เห็นภาพว่าถ้าใครรู้สึกว่า ไม่อยากจะเจอแบบนี้อีกแล้วไหว้เจ้าแม่กวนอิมค่ะขอพรเจ้าแม่กวนอิมสวดวันอาทิตย์9จบแล้วก็ขอพร อาทิตย์ละครั้ง
แปลว่าอะไรคะสวดวันอาทิตย์9จบ
สวดบทสรรเสริญพระแม่เจ้าแม่กวนอิมนะคะ นะโมไต้ซืออะไรอะค่ะ
ค่ะ
9จบแล้วก็สวดเสร็จแล้วก็ขอพรให้ความรักของลูกถ้าติดขัดก็ขอให้ราบรื่นถ้ามีอุปสรรคถ้ามีปัญหาที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าทางวาจาหรือทางใดๆก็ขอให้พระแม่ให้พรลูกช่วยปัดเป่าให้สิ่งเหล่านั้นอย่าได้เกิดจากหนักก็กลายเป็นเบา
อืม แต่ว่าไม่ได้มีแบบทะเลาะกันแบบเลิกราอะไรอย่างงี้ไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่
คนโสดล่ะคะ
คนโสดก็จะมีความรู้สึกว่า คนนู้นก็ไม่เข้าตาคนนี้ก็ไม่ดีแล้วพอมองคนที่เคยชอบคนที่เคยอะไรก็จะรู้สึกหงุดหงิดหัวใจว่า ไม่ได้ดั่งใจทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมมันเป็นแบบนั้น
อืม
แม้กระทั่งแฟนเก่าที่เป็นเพื่อนกันแล้วถ้าคุยกันหรืออะไรกันก็จะรู้สึกแบบไม่ถูกใจเขาทำอะไรก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมมันคิดแบบนี้เนี่ยทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยคือจะอะไรก็แบบขวางหูขวางตาไปหมด
อืม เอออัน
ดีนะที่คนโสดเป็น
ใช่ค่ะ
ถ้าคนไม่โสดเป็นนี่ยุ่งเนาะ
ยุ่งเนาะแต่ไม่แต่ประเด็
<laughs>
นของคนโสดไม่ได้อยู่ตรงนั้นค่ะประเด็นของคนโสดคือจะมีคนเข้ามาไหมอันเนี้ยประเด็นสำคัญของคนโสด
ไม่เห็นภาพว่ามีคนเข้ามาไหม
โอ้ยตอบแบบใจร้ายมาก
ถ้ามี ก็ยังไม่ถูกใจเพราะคุณจะหงุดหงิดไปหมดคุณจะแบบไอ้หนุ่น
อ๋อ
มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ดีอ่ะมันไม่โออ่ะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
หรือเราเรื่องมากไปเองหรือเปล่าบางที
มันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งของปีของเดือนก็ได
อื้มก็สำหรับเรื่องความรักก็มีประมาณนี้ค่ะ
สู้ๆค่ะเมถุน
สู้ๆค่ะโอ้ยแต่ของหนูดีนะ ของหนูดี